เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับศิลปินที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ และก็กำลัง มีความสุขกับการได้เล่นดนตรีอยู่กับบ้านในช่วงวันหยุดนะฮะวันนี้ E-FARM STAG SHOW ของเราบุกมาถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับ คุณวินวีรชัยสวัสดีครับพี่
<laughs> สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
นะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่
นี่ไม่คิดจะแต่งเติ่งอะไรบ้างเลยแล้วลบหน้าอะไรที่มันมันด้วย
ไม่มีปัญหาเลยสบายๆนะฮะรายการของเราสบายมาก
<laughs> รายการนี้สบายจนเกินไปมากเลยอ่ะ
เพราะว่าปกติแล้วคุณผู้ชมเห็น
นี่สบายจริงเนี่ยเห็นไหมอยู่บ้านเนี่ย
<laughs> โอ้โหอันนี้ยังหล่อนะเนี่ยนะปกติแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็จะชินเลยนะครับว่าลงพื้นที่ลุยสวนลุยไร่ลุยนา
สบาย จริงเด้ อ่า <laughs> เหรอ
ไปหาเกษตรกรบ้างไปหาศิลปินพื้นบ้าน
เหรอ อุ้ย
ไปหมดเลยปราชญ์ชาวบ้าน
เหรอ
ศิลปินไม่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยอะไร
ทำคนเดียว
ทำคนเดียว
รายการนี้โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆ <laughs> นี่มา
<laughs> มา
นี่เตรียมกับห้องกับข้าวเตรียมอะไรมาให้ทีมงานเยอะมาก คิดว่าจะมากันแบบว่า13 14คนเหมือนรายการอื่นๆ
ครับผม
ไอ้นี่คนเดียว <laughs>
วันแมนโชว์คนเดียวได้หมดเลยทุกอย่าง
เอออันนี้ยอมรับเลยรายการนี้โอ้โห
<laughs> ประหยัดมาก
น่าจะรวยนะ
รวยมากเลยครับ <laughs> นะแต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยวันนี้คือมาลุยบ้านคุณวีรชัยวินวีรชัยนะครับ
<laughs> ครับ
ที่คุณผู้ชมหลาย
เอาเรียกวินเรียกวินเรียกวิน
เรียกวินพอละ
เรียกคุณวินพอเรียกวินเรียกพี่วินพอ
คุณวินพอ พี่วินพอนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่ากำลังจะมีงานโชว์ยิ่งใหญ่เลย
ใช่ ก็จะเป็น Las Vegas Show ในเมืองไทย คือผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปแสดงที่อเมริกาบ่อยใช่ไหมฮะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปดูงานระดับสากลระดับโลกเนี่ยเยอะ
อืม ครับผม ครับ
นี่ก็เลยมานั่งคิดว่าไอ้ตัวเองเนี่ยมีคอนเสิร์ตแบบประจำปีทุกปี
อืมครับ
และคราวนี้เราก็จะทำเป็น Win and Diva Show ซึ่งเป็น Exclusive Night จะเป็นบรรยากาศแบบเหมือนคอนเสิร์ตเหมือนดูลาสเวกัสที่อเมริกา
อืม
แล้วจะมาเล่นที่มาจำลองเล่นที่เมืองไทย
อืม ครับ
ซึ่งนอกจากผมเป็น host ของงานแล้วเนี่ย ก็จะมีดีว่ารุ่นแม่
ครับ อืม
จะมีคุณวิยดาโกมารกุลนคร ซึ่งเราจะเปลี่ยนบทบาทของเธอ
โอ้โห
เปลี่ยนบทบาทของเธอให้เป็นดาวตลกหญิง คนล่าสุดของประเทศไทย
จาก จาก จากไม้ขีดไฟกับดอกทานตะวัน
โอ้ยวันนั้นเพลงนั้นขออนุญาตลิขสิทธิ์แล้วจะมาร้องด้วย
เอาได้ด้วย
ได้ด้วยแล้วจะแบบฉากอลังการแล้วก็จะมีอุยพูดแล้วขนลุกเลยนะ
โอ้โห อืม
คอรัสคอรัสนี่ไม่ใช่คอรัสกะโหลกกะลานะเป็น
ครับ
vocal chorus
อืม
เป็นคุณพัชราดินล่าคุณสุนทรีโจสมัย
ครับ
แล้วก็มีนักร้องชายอีก2คนคุณ
อืม
ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการใช้เสียงเนี่ยมาเป็น
ครับ
vocal chorus ให้ แล้วก็ฉากเฉิกนี่จะอลังการมากเพราะว่างานนี้ได้พี่พิญโยรู้ธรรมนี่มา
อืม ครับ มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้
Creative แล้วก็มาเป็นเรียกว่ามาดูแลเรื่องฉากเรื่องความอลังการให้
อืม อ๋อแต่ produce นี่คือพี่วินทำเอง
จริงๆผมเนี่ยคือ Executive Producer คือคุมงานทั้งหมดแต่ว่าทำคนเดียวไม่ได้ไง
อ๋อ ครับ <laughs> ต้องเป็น
ใช่ไหมแต่ PMG
อ่าอ่า
เป็นคนจัด
อ๋อ
PMG คือปราด Music Group ก็คุณไลล่าเป็นคนดูแลนะฮะแล้วก็มีบริษัทสิงห์เป็นคน
ครับ อืม ครับ
support ในเรื่องของ Present
อืม
ซึ่งก็งานนี้เล็กๆไม่อะฮะคือก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้ความไว้วางใจนะ
ครับผม ครับ
คือเราก็ไม่ได้ว่าจะโด่งดังอะไรมากมายนะ
อื
แต่ว่างานแต่ละงานที่ออกมาแล้ว
ม
เราก็ได้รับการจับตาแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากกลุ่มแฟนเพลง
ครับ
แล้วก็นักธุรกิจแล้วก็รวมถึงผู้ประกอบการหลายๆด้านนะ
ครับคือก่อนอื่นแล้วต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าพี่วินของเราเนี่ยคุณผู้ชมถ้ามาดูตอนนี้ได้ก็อาจจะแบบ อาจจะยังคิดหน่อยคิดหน่อย <laughs> อ่ะคิดหน่อยไม่ใช่คิดนี่หมายถึงว่าคือหลากหลายรูปแบบที่ทำไง
มัน20 กว่า อ๋อแล้วไงอะไรพูดไงวะ อ่ะ อ๋อใช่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 
ทั้งพิธีกรนักจัดรายการวิทยุ
ใช่ แล้วแต่ก่อนเคยจัดรายการวิทยุด้วยกันกับคุณใช้ชื่ออะไร
ศิลปิน นั่นแหละ Smile Radio
คุณใช้ชื่ออะไรเดี๋ยว
อ่ะ
นี้มันเปลี่ยนชื่อกันเยอะมากเลยเลยงงแต่ผมเรียกเขาคุณโออ่ะเดี๋ยวนี้
ใช่ ครับเมื่อก่อนเราอยู่ Smile Radio เควินใช่ไหม
อาเควินแล้วใช้ชื่อคุณโอชื่อเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ด็อกเตอร์ซัมเบ้ใครที่เป็นแฟน Smile Radio นั่นคือด็อก
สมัยนานมากเลยนี่เชื่อไหม
นานมาก ด็อกเตอร์ซัมเบ้ ฮะ
คนยังจำพี่ได้ทุกวันเนี้ยจากไอ้ social network เนี่ยเขาบอกเอ๊ะหน้าคุ้นๆเนี่ยเคยจัดรายการ
ไอ
Smile Radio เป็นดรเซมเบ้นี่เรื่องจริงนะ
เขาจำได้
คือแฟนคลับเราก็ไม่คิดว่า จะมีติดตามเราได้ขนาดนี้อ่ะซึ่งมันนานมากแล้วอ่ะมัน20ปีได้แล้วไหม 15 6 ปี
นั่นแหละ แต่ว่าภาพที่ถ้าใครชอบเพลง แบบเพลงเบาๆ
เพลงเพราะๆคือจริงๆเนี่ยจะเล่าให้ฟังเป็นนักร้องนะ
อืม เป็นนักร้อง
อาชีพจริงๆนะคือนักร้องคุณผู้ชมแต่ไม่มีเพลงดังเลยไม่มีเพลงดังเลยออกอัลบั้มมา4อัลบั้มไม่มีเพลงดังเลย
คือ <laughs> แต่คนรู้จักไง
แต่กูงงอะทุกวันเนี้ยกูขายโชว์ได้ไงก็ยังงงๆอยู่ทุกวันเนี้ย
เอ้าก็มีโชว์อยู่ตลอดเวลาไปต่างประเทศ
เออใช่ใช่งง
อ่ะเพราะว่าตั้งแต่รุ่นของนนทิยาจิวบางป่าคุณ
ใช่ เขาเล่ามาว่า <coughs> ฉันก็ถามเขาอะนะว่า
ครับ อ่าอ่า
นี่มันจ้างกันได้ยังไงวะเนี่ยแต่แล้วก็จ้างไม่ถูกด้วยนะทุกวันเนี้ยแล้วก็ยังมีงานอยู่มาจนทุกวันเนี้ยเราก็ถามบอกว่าถามจริงๆเลยไอ้ที่จ้างกันเนี่ยคือหนึ่งโอเค
<laughs> ครับ ครับ จ้างเพราะอะไร เออ
จ้างเพราะอะไรคนเขาก็สงสัยกันเยอะนะไอ้นี่ใครอ่ะแล้วคนนี้แบบเขาเพลงอะไรเขาดังเราก็บอกว่าไม่มีเพลงดังเลยสักเพลงหนึ่งอะไรเงี้ยแต่มีโชว์ใหญ่ทุกปีอ่ะคิดดูไปโชว์เมืองนอกทุกปีคนก็งงเราก็บอกว่าอ๋อความเป็น
อ่าอ่า ครับครับ อ่า อ่า <laughs> อ่าอ่า ก็นั่นแหละสิ ครับ
entertainer
อ่า
แล้วก็การเป็นนักร้องซึ่งไม่เหมือนชาวบ้านเขาว่ามาอย่างนั้นนะ
ไม่เหมือนชาวบ้านมันยัง
ไม่เหมือนชาวบ้านเขาคือหมายความว่าเราร้องออกมาจากความรู้สึกเราร้องออกมาจากความที่เราเป็นนักร้องอาชีพจริงๆอ่ะเราไม่ใช่นักร้องแบบอยู่ดีๆประจับไมค์แล้วเราก็ร้องอ่ะ
เออเออ อืม ครับ ครับ
คือเพลงแต่ละเพลงที่เราเลือกร้องเนี่ยมันมีความหมายแล้วก็มันเป็นเพลงเป็นโชว์
อืม เข้ากับบรรยากาศนะเวลานั้น
มันเป็นโชว์คือพี่วินเนี่ยอาจจะ
เป็นโชว์ อืม
ได้คนนู้นคนนี้เขาอาจจะบอกว่าเป็นดีโว
อืม
คือนักร้องชายที่ใช้เสียงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
นักร้องชาย อืม
แล้วก็ คนร้องเพลงสากลไงเป็นคนร้องเพลงสากลแล้วเวลาไปโชว์เมืองนอกก็ร้องบรอดเวย์
ครับ
ไปร้องบรอดเวย์ด้วยแต่ลูกทุ่งก็ร้องเพลงอีสานก็ร้องลำเพลินก็ร้อง
อืม ครับผม เออลูกทุ่งก็ร้อง นั่นน่ะสิ ครับผมเนี่ยลูกทุ่งก็ออกอัลบั้มแล้วด้วยตอนนี้
เออเนี่ยนะ เคยออกอัลบั้มลูกทุ่งเพราะตอนนั้นจัดเวทีไทยแล้วมันคงดังอ่ะเขาก็เลยจ้างให้มาร้องด้วยค่าตัวอัลบั้ม100,000
อ๋อลูก ครับผม อืม
บาท
ครับ
เพลง <coughs> ยุค30 ปีมาทำใหม่นะเพลงหางเครื่องผมหายเพลงนู่นนี่นั่นแต่เขาบอกว่าผมบอกเฮ้ยผมไม่ใช่นักร้องลูกทุ่งแต่บอกเอาแบบวินเนี่ยแหละแล้วก็แต่ให้ร้องเป็นกลิ่นอายข
อืม อ่า อ่า ลูกทุ่ง
องลูกทุ่งเพื่อชีวิต มันก็ออกมิวสิกวิดีโอมานะ
อืม ครับ
เอ้ยคนเขาก็บอกว่าโอเคร้องโอเคคือโชคดีอยู่อย่างว่าเรื่องมันยาวจริงๆนะเนี่ย
ครับ นะ
ห่างเครื่องผมหายไม่รู้ว่าไปไหนหมด เดินสายก็ได้เงินดีค่าตัวผมนี้ก็จ่ายสดสด อยู่ๆห้างเครื่องทำเหตุแม่สาวทีนเอดหายไปจากรถ สงสัยไปไหนกันหมด ทั้งสดไม่สดหายไปทั้งหมด7 คน ถามใครก็บอกไม่เห็นเจ็ดสาวดาวเต้นผิวผ่องล่องหน ถามพี่รงขับรถประจำเขาว่าตอนค่ำเห็นอยู่หัวถนน แต่ครั้งดนตรีเริ่มเล่นหางเครื่องที่เต้นเห็นมีไม่กี่คน ไปไหนกันหนอหน้ามน หายไป7 คนไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน ห่างเครื่องสวยๆไม่รู้ใครช่วยเอาไป ที่หายชื่อตายชื่อต้อยชื่อนิดชื่อหน่อยและน้องน้อยน้องใน เฉพาะคนที่ชื่อนั้นคนนี้สำคัญและแฟนฉันรู้ไหม เจ็บหนักใครลักเอาไป ถ้าเป็นแฟนเขาเราจะไม่เสียใจ หายไปอยู่ไหนไม่รู้ลองถามผู้หมู่ตอบไม่รู้อยู่ไหน ถามลุงแกบอกไม่สนหางเครื่องกี่คนฉันไม่เคยสนใจ ถามซอแกตอบสั้นๆอย่ายุ่งกับฉันให้มันวุ่นวายถามป้าทำหน้าชอบคน บอกอยู่ชั้นบนมีคนหลอกมาขาย โอ้น้องตายน้องน้อยของพี่ไม่น่าเลยทำไมถึงได้โง่อย่างนี้ดีนะเนี่ยไม่มีใครก็ออฟไปแล้วนะ มามะ